สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX นะครับกับเกม Genshin Impact นะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเข้าไปเอาสมบัตินะครับเนี่ยทะลุ barrier ตรงนี้เข้าไปเอากล่องสมบัตินะครับผมซึ่งเจ้า barrier ตรงนี้อยู่บริเวณนี้นะครับผม ใน patch ปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าไปเอาได้ด้วยวิธีปกตินะครับก็คือการแก้ puzzle แล้วก็ลงไปใช่ไหมยังเข้าไม่ได้นะครับเราจะต้องทำการ bug ลงไปนะวิธี bug เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยใช้ตัวละครเบนตินะครับหรือว่าเบนเน็ตนะครับสองตัวนี้ทำได้แน่นอนส่วนตัวอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าทำได้หรือเปล่า ผมก็จะใช้เวนติแล้วกันนะครับเพราะว่าเวนติเนี่ยทำง่ายกว่าเบนเน็ตเยอะเลยนะครับผมให้เราเนี่ยทำการกด skill E นะครับค้างไว้ แบบนี้ครับผม ระหว่างที่ตัวละครลอยเนี่ยให้เราเข้าโหมดถ่ายรูปนะครับเร็วๆแล้วก็กดซ่อนตัวละครนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำไม่ทันนะครับเราทำช้าไปตัวละครมันจะตกลงมาแบบนี้นะครับผมทำให้เราเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันทะลุได้จริงหรือเปล่านะครับทำแบบเร็วๆนะ ครับเข้าโหมดถ่ายรูปนะครับผม แล้วก็กดซ่อนตัวเอง นี่ครับผม มันจะเป็นบั๊กที่ทำให้ตัวละครเราเนี่ยค่อยๆเลื่อนทะลุลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะทะลุได้จริงหรือเปล่า เห็นไหมฮะมันทะลุลงมาแล้วนะครับผม ถ้ามันทะลุลงมาแล้วก็สามารถที่จะกดบินได้ปกติแล้วนะครับผมข้างล่างนี้มันก็จะเป็นถ้ำนะครับมีแร่มีอะไรให้เก็บอยู่แล้วก็มีหีบสมบัติด้วยนะครับผมในนี้จะมีหีบ3กล่องนะก็มาเดินหาเอานะครับผมว่าเกมมันทำไว้แล้วแหละล่วงหน้าแต่ว่า แพทที่มันแก้ปริศนายังมาไม่ถึงนะผมก็เลยเข้าไม่ได้เนาะอันนี้ก็บั๊กเข้าเอาเองนะครับผมใครที่ทำบั๊กก็ระวังอาจจะโดนแบนได้แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะโดนแบนหรอกเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการโกงเกมหรืออะไรนะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมดูจบก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ